อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
วันนี้ คณะเจ้าภาพที่ได้มาถวายภัตตาหาร อันได้แก่ คุณชัญญาพัฒน์เด็กชายวีรวิทย์ เด็กชายกฤตภาสกาญจนารัน คุณนวรัตน์อสหินะ ทีมปล่อยปลาเชียงใหม่ คุณอัญชรีศรีเงินยวง คุณณัฐสิมาโฮเวล คุณกาบจันทร์สุวรรณะพร้อมญาติมิตร ก็ได้ประกอบเหตุแห่งการให้ อันเป็นการให้ทาน ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ บุญที่เกิดขึ้นนี้ จะนำพาสิ่งที่ดีสิ่งที่งามความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกๆท่าน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และให้ตัวเองได้สร้างบุญใหญ่ คณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศลในครั้งนี้ พร้อมกันนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน รวมถึงอำนาจบุญกุศลของท่านทานบดี ที่ได้ตั้งใจสั่งสมมาอย่างดีแล้วในอดีต ที่ได้มากระทำร่วมกันในวันนี้ และที่ตั้งใจจะกระทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต ขอบุญบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันเข้า กลั่นให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาล อภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษา ให้ทุกๆท่าน รวมถึงผู้ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญมา จงเป็นผู้ที่ปราศจากเสียซึ่ง สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆ อย่าให้มาพ้องผ่าน ให้มีอายุขัยยั่งยืนยาวนาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ มีทรัพย์สมบัติใหญ่ ทรัพย์สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น ให้ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย เมื่อปฏิบัติธรรมแล้ว ให้เข้าถึงธรรมะภายใน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจอุทิศบุญกุศล กรวดน้ำและอธิษฐานจิตไปตามเสียงพรพระนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัต ตรายโย สุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัช ตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวสัพพิติโย ตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภว วันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุ ปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง